สวัสดีครับสวัสดีชาว YouTube นะครับสำหรับคลิปนี้เรามาอยู่ กับเจ้า Isuzu FXZ ไม่ใช่คันนี้นะ <laughs> คันที่ป๋ารันขับถ้าเป็นแต่ก่อนก็จะเป็นพี่เต๋าหรือไพรัตนะครับขับนะครับก่อนนั้นเลยก็จะเป็นป๋ารันนี่แหละขับนะครับ แล้วแกก็มีแผล รักษาตัวนะครับพี่เต๋าก็เลยมาขับชั่วคราวนะครับตอนนี้ก็จะเป็นรถเบาๆนะครับถอยออกแต่ว่า ความยากก็คือมันเป็นถอยไปแล้วมันเป็นถนนอย่างเงี้ยรถวิ่งนะ เดี๋ยวผมจะพยายาม ไปดูให้ท้ายให้นะครับเพื่อถ่ายแกด้วยนะ ของแกเนี่ย เอาแบบเร็วๆนะ ถอยล็อกเลยนะ ถอยล็อกเลยนะ เอา ไม่ตูดไปทางโน้นนะ เอาใหม่ ถอยเลยเดี๋ยวดูให้ เดี๋ยวผมดูให้ เดี๋ยวผมดูให้ เอาดูแต่ไม่ดูกล้อง เลยเลย เลยเลยเลย เดี๋ยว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  เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เลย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  เลยเลย เดี๋ยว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  เลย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  เลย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 ได้แล้ว ขอบคุณครับ แกกินเลนเดียวนะ เมื่อกี้เขาไม่ได้กดแต่อะไรนะพี่เขากดทักนะเขาอยู่คนละเลนกับเรานะ เจอกันคลิปหน้าครับสุริยาพรทุกสวัสดีครับ
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสิวิ่งไลายเน็ตหมดหรือบอสบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์ปฏิเสธอ้าย